สวัสดีครับ ผม Aroon C ครับ ฝึกพูดภาษาอังกฤษประโยคพื้นฐานนะครับ เป็นประโยคง่ายๆ เอาไว้ใช้พูด I am a woman หรือ I am a man I am a woman I am a man ก็คือฉันเป็นผู้หญิงนะครับ ส่วน I am a man ก็คือผมเป็นผู้ชาย My name is สมศรี ฉันชื่อสมศรี My name is สมชาย ผมชื่อสมชาย อันนี้คือทั้งผู้หญิงผู้ชายใช้ my name เหมือนกันนะครับ I'm going to see the movie. I'm going to see the movie. ผมหรือฉันกำลังจะไปดูหนัง Today is a holiday, isn't it? Today is a holiday, isn't it? วันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหม I'm just coming from อุดรธานี I'm just coming from อุดรธานี ผมเพิ่งกลับมาจากอุดรธานีนี่เอง Where are you from? Where you from? พูดเร็วๆก็คือ where you from นะครับ แปลว่าคุณมาจากไหนหรือมาจากที่ไหนนะครับ I'm from China. I'm from China หรือ I'm from Thailand นะครับ ก็แปลว่าผมมาจากเมืองจีนหรือมาจากเมืองไทย I apologized to you for coming late. I apologized to you for coming late. แปลว่าผมขอโทษที่ผมมาสาย You should cross the street at the overpass. You should cross the street at the overpass. หมายถึงคุณควรข้ามถนนที่มีสะพานข้าม Believe me. Believe me แปลว่าเชื่อผมนะครับ ในความหมายเชื่อผม ก็เหมือนเป็นการยืนยันนะครับว่าเชื่อผม Can you read it? Can you read it? Can you read it? คุณอ่านออกไหม Can you feed the baby? Can you feed the baby? คุณเลี้ยงเด็กเป็นไหมนะครับ เลี้ยงเด็กเป็นคือหมายความว่ารู้วิธีเลี้ยงนะครับ I'll go to buy air ticket. I'll go to buy air ticket. ผมหรือฉันจะไปซื้อตั๋วเครื่องบินนะ Can you wash the dishes? Can you wash the dishes? นะครับ เป็นคำถาม คุณล้างจานนั้นได้ไหม ก็ถามกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ Can you cook Thai food? Can you cook Thai food? คุณทำอาหารไทยได้ไหม หรือทำเป็นไหมนะครับ Can you write your name in English? Can you write your name in English? คุณเขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม ก็คือเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลย Excuse me ตัวนี้ระวังนะครับ Excuse me, put away your key. Excuse me, put away your key แปลว่าขอโทษครับ ช่วยเก็บกุญแจของคุณหน่อย Can I ask you something? Ask ไม่มี e นะครับ ขออภัยด้วย Can I ask you something? แปลว่าผมหรือฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม Take the paper and pen. Take the paper and pen หมายถึงเอากระดาษกับปากกามา ก็ตรงๆเลย Take notes. Take notes ก็คือให้จดนะครับ ให้จดข้อความอะไรต่างๆ What's your nationality นะครับ What's your nationality? ก็คือคุณสัญชาติหรือเชื้อชาติอะไรนะครับ I'm Chinese. ผมเป็นคนจีน หรือ I'm Thai ผมเป็นคนไทย I'm Chinese หรือ I'm Thai ผมหรือฉันเป็นคนจีนหรือคนไทย ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ